นะครับเดี๋ยวนี้ผมลายสคมนะครับก็มาถึงที่ปราสาทตาพรหมนะครับที่สร้างด้วยพระเจ้าชัยมันที่7นะครับ คือสร้างเพื่ออุทิศให้พระราชมารดาของพระองค์นะครับที่ทำให้ปราสาทนี้สร้างขึ้นทั้งหมดนะฮะ39 ยอดปราสาทนะครับและที่ประปรางตรงกลางนั้นเป็นที่เก็บ รูปปั้นของพระราชมารดาของพระเจ้าชัยมันที่ 7 เหมือนกับที่ผมกำลังจะ ยื่นบรรยายอยู่นี้นะครับเป็นข้างหน้าของปราสาทตาพรหมนะครับเป็นเวทีนะครับและอะไรที่นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวที่นี่เยอะที่สุดนะฮะคือมีต้นไม้นะครับที่เขาเรียกว่าต้นสปงนะครับไม้เนื้ออ่อนอายุ300 กว่าปีนะครับและต้นสปงนี่มันจะขึ้นได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็สำรวจและถ่ายรูปสวยๆให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ เดี๋ยวนี้ผมลายสคมนะครับก็กำลังเดินเข้าไปเที่ยวอยู่ข้างในปราสาทตาพรหมนะครับเมื่อกี้นั้นก็ผ่านมาแล้วนะครับเป็นปราสาทที่ มีต้นไม้นะฮะต้นสปงนะฮะใหญ่เบ้อเร่อเลยครับและต้นสปงนี้มี2สีนะฮะคือสีน้ำเงินกับสีทองนะครับที่ผ่านมาคือสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะเดินไปที่ สวยๆอีก3ต้นนะฮะหนึ่งในนั้นที่อยู่ในหนัง Tomb Raider นะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นะฮะเดี๋ยวนี้ผมสุขมนะฮะก็กำลังเดินเข้าไปข้างในของปราสาทตาพรหมนะครับปราสาทนี้ที่ใหญ่มากนะครับคือที่ตะวันออกไปตะวันตกเนี่ยนะฮะ1 กิโลนะฮะที่เหนือจากที่ใต้เนี่ยนะฮะ700 เมตรนะครับถ้าอย่างนั้นการที่เที่ยวปราสาทนี้นะฮะก็ต้องเดินเยอะมากนะฮะแต่อยู่ในการเดินนั้นนะครับผมจะเห็นวิวสวยๆมากเลยที่ผ่านมาผมก็เห็นต้นไม้นะฮะที่อายุ300 กว่าปีมันขึ้นอยู่ข้างบนปราสาทนะครับผมอลังการมากๆเลยนะครับ นะฮะ การที่เดิน1 กิโลนี้นะครับผมจะเห็นหลายยอดปราสาทนะครับเพราะว่าปราสาทนี้จริงๆนั้นสร้างทั้งหมดนั้น39 ยอดปราสาทนะครับแต่ละประปรางนั้นนะครับเป็นที่เก็บรูปของพระพุทธเจ้านะครับ สมัยก่อนนะครับเพื่อจะให้คนนี้นะครับมาทำบุญนะครับเพราะว่าทุกปราสาทเนี่ยเป็นศาสนสถานนะครับที่เกี่ยวกับพุทธอย่างนี้เขาเรียกว่าพุทธสถานนะครับเป็นที่เก็บรูปของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับโอ้โหผมตื่นเต้นมากๆนะฮะ นะเดี๋ยวนี้ผมก็อยู่ที่ ประปรางปราสาทนะครับหนึ่งในจำนวน 39 ยอดปราสาทนะครับ แล้วก็ที่ประปรางนี้สำคัญหรือว่าแตกต่างกับประปรางอื่นๆนั้น เพราะว่าเขาเรียกว่าห้องทุบอกนะครับ ห้องทุบอกนั้นเพราะว่าเวลาที่นักท่องเที่ยวมาถึงตรงนี้นะฮะเข้ามาถึงห้องนี้นะครับ แล้วก็ยืนตรงๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วหลังติดกับผนังนะครับ แล้วทุบอกนะเสียงจะดังออกมานะครับเดี๋ยวผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ ที่คนสมัยก่อนนะฮะของกัมพูชาเนี่ยเวลาที่เดินทางมาถึงตรงนี้นะฮะต้องทุบอกนะครับ ทุบอกนั้นเพื่ออธิษฐานอยากจะได้ความสุขความสบายนะครับ แต่สำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะมาทุบอกตรงนี้นะฮะเพื่อความแปลกหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่ประปรางนั้นประตูเปิดข้างๆแล้วก็ข้างบนก็เปิดด้วยแต่นะฮะมีเสียงดังออกมานะครับสุดยอดมากครับ นะครับ ที่เขาเรียกปราสาทนี้นะครับว่าเป็นปราสาทตาพรหมนั้น เพราะว่าหลังจากที่ปราสาทนี้โดนทอดทิ้งในระยะเวลา 400 กว่าปีนะครับ ชาวบ้านก็มาเจอที่ปราสาทนี้นะครับ แล้วก็เห็นสีหน้าของพระโพธิสัตว์ที่อยู่ประตูทางเข้าของปราสาทนี้นะครับ คือสีหน้านั้นคือเหมือนกับว่าเป็นสีหน้าของพระพรหมนะครับ ที่ทำให้เรียกว่าตาพรหมตาคือคนตาพรหมคือมาจากสีหน้าอันนั้นนะครับ แต่ชื่อจริงของปราสาทนี้นะฮะเขาเรียกว่าราชวิหาร นะครับ เป็นวิหารอันยิ่งใหญ่ของพระราชาสมัยก่อนนะครับ เพราะว่าปราสาทนี้เป็นปราสาทที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่พระเจ้าชัยมันที่ 7 สร้างขึ้นเพื่อที่ให้พระราชมารดาของพระองค์นะครับ ถ้าอย่างนั้นเวลาที่ ผมนะครับไปถึงที่ประปรางตรงกลางที่ถือว่าเป็นประปรางที่สำคัญที่สุดนั้น ผมจะแนะนำให้ทุกท่านเห็นนะครับ การประดับอยู่ที่ประปราง ตรงกลางสมัยก่อนนั้นจะยิ่งใหญ่และก็อลังการขนาดไหนนะครับ นะครับเวลาที่ผมมาถึงตรงนี้นะครับ ผมจะได้เห็นต้นไม้เนี่ยมันเบ้อเร่อเลยนะฮะต้นไม้ที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับเขาเรียกว่าต้นสปงนะครับสปงเป็นภาษาอังกฤษเขาเขียนว่า SPUNG สปงเนี่ยเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ ที่เดี๋ยวนี้นะครับอายุ 300 กว่าปี โอ้โห อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ นะครับผมมาถึงที่ ต้นไม้นะฮะที่สองนะของปราสาทตาพรหมนะครับ เป็นต้นไม้ที่สวยงามมากเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตรงนี้ทุกท่านจะได้เห็นรากไม้นะที่ใหญ่และยาวนะเหมือนกับเป็นตัวงูเลยครับ โอ้โห มันใหญ่มากเลย อลังการจริงๆนะฮะข้างบนยิ่งสวยอีกนะฮะโอ้สวยมากๆครับ ต้นไม้นี้นะฮะที่อยู่ในหนัง Tomb Raider นะครับที่แองเจลิน่าโจลีนะฮะมาถ่ายหนังอยู่ตรงนี้นะครับ มายืนอยู่ข้างๆนี้นะฮะเป็นต้นไม้ที่เขาเรียกว่าต้นสปงอยู่ข้างในและต้นไทรอยู่ข้างนอกนะฮะมาถึงที่นี้ต้องถ่ายรูปเยอะๆนะครับข้างบน ระเบียงนะครับ หลังคาของระเบียงเนี่ยนะครับ แล้วก็มันห้อยลงมาข้างล่างนะครับ โอ้โห มันโตได้ขนาดนี้นะฮะอะไรจะอลังการขนาดนี้นะโอ้โหมันสุดยอดมากมันสวยมากเลยครับโอ้โห ตรงนี้ทุกท่านจะได้เห็นนะฮะรากไม้นะฮะที่เขาเรียกว่ารากสปง นะครับ เป็นไม้เนื้ออ่อนแล้วก็มีสีทองนะครับทำเป็นกรอบนะกรอบนี้นะฮะเป็นกรอบธรรมชาติเลยนะครับแต่อย่างนั้นส่วนมากนักท่องเที่ยวเวลาที่มาถึงตรงนี้นะฮะยืนอยู่ตรงกลางกรอบที่เป็นธรรมชาติและถ่ายรูปนะครับโอ้โหถ่ายรูปได้สวยมากเลยมีเยอะมากเลยครับมุมถ่ายรูปอยู่ตรงนี้นะครับ ผมชอบมากครับ นะครับ เที่ยวที่ปราสาทตาพรหมเนี่ยนะครับระลึกถึง ปราสาทต่างๆนะครับ ที่ หลังจากที่มีการทอดทิ้ง หรือว่าไม่มีใครดูแลเนี่ยนะครับ คือต้นไม้เนี่ยมันสามารถที่จะขึ้นได้ทุกที่เลย นะครับ คือ ไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาพรหมปราสาท บายอนปราสาท อื่นๆนะครับ ที่สร้างอยู่ในสมัยเมืองพระนครนั้นนะครับ ส่วนมากก็ เวลาที่ค้นพบตอนแรกๆเลยนะฮะต้นไม้มันจะขึ้นอย่างนี้เลย นะครับ ที่ทำให้ดูไปเนี่ยเหมือนกับว่ามันธรรมชาติมากๆเลยนะครับ แต่ตรงนี้นะครับก็เป็นปราสาทที่มีนักท่องเที่ยวมาจำนวนเยอะมากเลยนะครับ วันละ 2-3 พันคน มาดูนะฮะต้นไม้ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของปราสาทตาพรหมแค่เดินเที่ยวยังเหนื่อยเลยภาษาอะไรเขาสร้างพันปีก่อนเนี่ยมันจะสุดยอดขนาดไหนนะครับ